สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาสู่จุดตึงเครียดสูงสุดอีกครั้ง หลังมีรายงานการยั่วยุอย่างต่อเนื่องจากฝั่งกัมพูชาคำสั่งอพยพประชาชนเร่งด่วน และการอัดคลิปประกาศพร้อมรบในระดับสูงสุดจากหน่วยทหารสำคัญ นี่คือเบื้องหลังและบทวิเคราะห์ของเกมการเมืองและการทหารที่กำลังดำเนินอยู่ณขณะนี้
ความตึงเครียดที่บริเวณเขาภูมิมะเขือได้ทวีความรุนแรงขึ้น โดยมีการวิเคราะห์ว่าฝั่งกัมพูชามีความพยายามที่จะครอบครอง สร้างสถานการณ์ยั่วยุให้ไทยตอบโต้ แต่สังเกตได้ว่ายังไม่มีการเปิดฉากยิงอย่างเต็มรูปแบบด้วยตนเอง เนื่องจากเกรงกลัวการตอบโต้ที่รุนแรงจากกองทัพไทย และผลกระทบจากการถูกนานาชาติกล่าวโทษว่าเปิดสงครามก่อน เป้าหมายเบื้องหลังการยั่วยุครั้งนี้ ถูกวิเคราะห์ว่าเป็นความพยายามจัดฉากเพื่อผลประโยชน์ทางการทูต โดยกัมพูชาต้องการให้เกิดการปะทะขึ้นก่อนหน้าการประชุม UN เพื่อให้ทูตและรัฐมนตรีสามารถนำไปกล่าวอ้างบนเวทีโลกว่าถูกไทยรังแก และเป็นฝ่ายที่ตกเป็นเหยื่อ
สิ่งที่ยืนยันถึงความตึงเครียดคือคำสั่งอพยพประชาชนกัมพูชาในจังหวัดอุดรมีชัย ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับปราสาทตาควาย จังหวัดสุรินทร์ โดยชาวบ้านต้องอพยพออกมาตั้งแต่เช้ามืด อย่างไรก็ตาม ภาพการอพยพเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของการจัดฉาก เพื่อให้สื่อมวลชนที่ได้รับการว่าจ้าง ไปบันทึกภาพความเดือดร้อนที่ศูนย์อพยพ และนำไปเผยแพร่ว่าประชาชนกัมพูชาต้องอพยพหนีการโจมตีจากไทย ซึ่งเป็นการลวงโลกและบิดเบือนข้อเท็จจริง นอกจากนี้ยังมีการปล่อยข่าวลือว่า ทหารไทยจะส่งเครื่องบิน F-16 มาทิ้งระเบิด เพื่อสร้างความหวาดกลัวและผลักดันให้ประชาชนออกจากพื้นที่ ตามคำสั่งของทหารกัมพูชาเอง
อีกจุดที่น่าจับตาอย่างยิ่งคือ ความเคลื่อนไหวของทหารหน่วย BHQ หรือหน่วยองครักษ์พิทักษ์ผู้นำที่ได้มีการอัดคลิปประกาศความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจในระดับสูงสุด พร้อมขอให้ชาวกัมพูชาคอมเมนต์ให้กำลังใจ มีการตั้งข้อสังเกตและวิเคราะห์ว่า ทหารชุด BHQ นี้เป็นทหารที่ถูกฝึกมาเพื่อจัดการม็อบและการรบในเมืองเป็นหลัก ซึ่งไม่ชำนาญการรบในพื้นที่ป่าหรือแนวชายแดนทำให้ความสามารถในการทำสงครามอาจไม่เท่าเทียมทหารแนวหน้า อีกทั้งยังมีการคาดการณ์ว่าทหาร BHQ อาจเกิดความขัดแย้งกับกองทัพกัมพูชาที่ประจำการอยู่แนวชายแดนดั้งเดิมได้ด้วย
นักวิเคราะห์มองว่าความพยายามที่จะยั่วยุจนถึงขั้นนี้ โดยเฉพาะจากอดีตผู้นำอย่างสมเด็จฮุนเซน อาจมีแรงจูงใจสำคัญมาจากปัญหาทางเศรษฐกิจ และการเงินของประเทศ ด้วยการสร้างวิกฤตชายแดน และทำให้เกิดการปะทะหวังผลบีบให้เกิดการเจรจากับไทยอีกครั้ง เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ หรือความช่วยเหลือบางอย่างที่จะตามมานั่นเอง
นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้น เราต้องจับตาดูต่อไปว่าเกมการเมืองและการทหารครั้งนี้ จะนำไปสู่การปะทะจริงหรือไม่ ซึ่งเราจะติดตามและรายงานอย่างใกล้ชิด หากท่านไม่ต้องการพลาดการวิเคราะห์ข่าวเชิงลึกแบบนี้ ขอฝากทุกท่านกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ